ถ้าชอบหวานๆอย่าดื่มนะ แต่ถ้าชอบอะไรเปรี้ยวๆอันนี้ the best เลย สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสซี่ฟูตอนนี้ย้ายมาอยู่ประเทศไอร์แลนด์ในทวีปยุโรปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนปั่นแยกกากน้ำผลไม้ ก็คือน้ำแอปเปิลจิ๋วแอปเปิลจิ๋วที่ไปซื้อมาเอ้ยไม่ได้ซื้อพูดผิดที่ไปเก็บมาที่สวนป้าแมรี่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็ อยากจะมาปั่นแยกกากดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไง เรามาดื่มไปด้วยกัน ทีนี้มีคำแนะนำคนหนึ่งของ FC ที่เขาในระหว่างนั้นที่มุดาไกลบ้านไปเก็บแอปเปิลจิ๋วที่ต้นมาที่สวนของหลังสวนป้าแมรี่ ชื่อว่าแม่ใหญ่อรอนงค์น่าจะเป็นคนโคราชนี่แหละนะแม่ใหญ่อรอนงค์บอกว่าลองปั่นแยกกากดื่ม3 เวลาหลังอาหารไม่ใช่3 เวลาวันละ3 ครั้งก็บอกผิวจะใสกลิกเลยเราลองมั่ง จริงๆเมื่อคืนเนี่ยเราปั่นแยกกากมารอบนึงแล้วให้พ่อบ้านเราก็ทำแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวไปเอาออกมาให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะคะอันนี้วันนี้เราจะมาเมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรามาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันหน่อยเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นที่เราปั่นแยกกากแอปเปิลจิ๋วเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนเราแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเราค่อยมาลองดื่มมาดูว่าแบบแช่เย็นกับแบบไม่แช่เย็นแบบไหนอร่อยกว่ากันนะคะแต่รสชาติเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง2 ขวดเมื่อคืนที่ปั่นไว้อะ2 ขวด เข้มมากเลยอะเดี๋ยวมาเข้าเครื่องปั่นกันเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ใส่ลงไปเดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันเลย อยู่ตรงนี้ อันนี้แบบที่คั้นเสร็จเมื่อสักครู่นะคะ รสชาติ มันก็เปรี้ยวอมหวาน มีแบบเฝื่อนๆเล็กน้อย ออกแนวเหมือน คล้ายๆ จะขมก็ไม่ขมนะ แต่มันจะเป็นเปรี้ยวนำเปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากกว่าหวานอะ เปรี้ยวเหมือนกินน้ำมะนาวเลยนะ อันนี้เป็นแบบดื่มสดนะคะ เดี๋ยวมาดูแบบที่ อันนี้ทำไว้เมื่อคืนแช่เย็นไว้มาดูซิว่ารสชาติของที่เราแช่เย็นไว้อะรสชาติประมาณไหน รสคือ ดื่มแบบแช่เย็นไว้มันก็รสชาติมันก็ดีกว่า มันจะได้สัมผัสรสหวานมากขึ้น ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ <laughs> ต่างกันนิดหน่อย อยู่ที่คนชอบถ้าเป็นเรา คือถ้าสมมติว่าเราต้องคั้นไปดื่มวันละสามครั้งสามแก้วมันก็ต้องแช่เย็นเนาะ แต่ถ้าจะให้ สดจริงๆก็นี่เลย เปรี้ยวหวานดี เปรี้ยวอมหวาน อร่อย อร่อย บอกเลยว่าอร่อย ขอลองอีกรอบ <laughs> ติดใจ ถ้าชอบหวานๆอย่าดื่มนะ แต่ถ้าชอบอะไรเปรี้ยวๆ อันนี้ the best เลย เราว่ามันต้องดีสุขภาพแน่ๆเลย เพราะว่าอะไร น้ำตาลมันไม่มี หรือว่ามีถ้ามีก็คงจะน้อยมาก เพราะว่า มันเปรี้ยวเหมือนเรา ดื่ม น้ำมะนาวจริงๆนะ แต่ว่ามันจะมีความหวานกลมกล่อมนิดนึงนิดนึงจริงๆ ถ้าถามว่า คิดเป็นแบบหมายเลข10นะ เราว่าความเปรี้ยวเนี่ยให้8ความหวานให้2อย่างนั้นจริงๆนะไม่โกหกกันเราว่ามันต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆเลย ลองไปลองมาจะหมดแก้วเลย <laughs> ของเรา อันนี้เอาไว้ให้พ่อบ้าน อันนี้ไว้ให้เรา ลูกสาวนี่ ไม่รู้เขาจะดื่มกับเราด้วยไหม เปรี้ยวขนาดนี้ไม่แน่ใจวัยรุ่นจะเอาด้วยไหม ทำไว้ทั้งหมด3แก้ว ซูมกล้องลงมา นี่ของตัวเอง นี่ของพ่อบ้าน นี่ให้ลูกสาว เขาจะดื่มกับเราไหมนะ <laughs>